มันไหลเข้าไป
พอเดี๋ยวเครื่องนึง
เออเห็นอยู่
โอ้แล้วก็ไหลย้อน
แมนมันย้อนกลับเข้าไปทั้งในถ้ำ
โอ้แต่ว่าดินกระตั้นอยู่ได้แต่มันคือไหลเนาะ
มันก็เลยสุดนอนน่ะเนาะ
แมนครับคือทอนี่เนี่ย
โอ้นี่มันสุดใช่ไหม
ทอตัวนี้มันก็อันนี้น้ำไหน บ่ได้ ปิดนะ
แล้วเพิ่นเชื่อมมานี่บ่จ้ะ
บ่ได้เชื่อมหยังเลยครับคือ
เขาก็ต้องเอาตัวนี้ออกมา
มันออกมานี่นี่ท่อนี่นี่เพิ่นทุบให้มันเป็นแตกซื่อๆให้มันเป็นหูให้น้ำมันไหลเข้าไปซื่อๆนะ
หู คือท่อนี้เฉพาะแต่มัน บ่ได้เชื่อมออก
บ่ได้เชื่อมออกครับเฉพาะแต่มันนี่แต่ว่ามันกะ
แต่เฉพาะแต่มันก็บ่เป็นหยังดอกแต่น้ำตัวนี้มันย้อนกลับเบิ่งมันสุดหมดเลย
อันนี้ไหมเฉพาะแต่มันแต่ว่าบ่ได้ปิดปูนนะหม่องห้อยตอน่ะมันก็น้ำซึมออกตลอด
จ้ะ
ซึมปึ๊บ
เพราะน้ำพวกนี้ได้ครับซึมเข้าไปนี่
แม่นครับทั้งซึมเข้าทั้งซึมออกปะนี่
โอ้โห
มันก็เลยเต็มเร็วแล้ววะ
ทั้งเต็มเร็วทั้งไอ้บ่เต็ม เต็มก็ใส่ได้คือเก่าอะนะพอมันซึมออกตลอด
มัน
แต่ว่ามันซึมออกมันก็ย้อนกลับเข้าไปข้างใน
ดันมาพี่เด้
มันดันไปที่
มันก็เลยกลายเป็นข้างใต้เป็นถ้ำบัดนี้
มันหาทางออก
แต่มันต่อได้ไหมต่อเข้านี้ได้
ค่ะต่อเข้าท่อใหม่เลยจ้ะ
เดินมา
ตัวนั้นก็ต่อมาเข้าท่อใหม่
นี่แหละครับ
หาทางออกให้มัน
เนี่ยต่อไปก็สิมองหันก็สิเฮ็ดเป็น
นี่ครับ
คล้ายๆ บันได
เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะ
เพื่อที่สิย่างขึ้นไปห้องน้ำหลังใหม่นะครับเฮ็ดเป็นทางย่างได้ หมองนี้ก็สิเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ มือเดียวเพิ่นสิเอาให้แล้วครับพี่น้อง
มืออื่นก็เทพื้นอยู่พุ่นค่ะ
บ่แล้ว
มือเดียวบ่แล้วครับมืออื่นก็ได้ถ่ายอีกคลิปนะ เนี่ยหลังจากที่เพิ่นแล้วบัดนี้ก็สิไปหาเรื่องหัวหน้าสร้างใหม่
ใช่
หาหมองให้หัวหน้าสร้างเอาสร้างเข้ามาอีกบัดนี้
ก็ได้กินข้าวแซ่บ
พอได้กินข้าวแซ่บ สร้างบ่เข้ากินข้าวบ่แซ่บ คลิปก็บ่มีให้ถ่ายนะครับ
บ่มีคอนเทนต์ให้ลงเลย
บ่มีคอนเทนต์เลย จักสิถ่ายอีหยังให้ FC เบิ่ง นี่ครับ ฟังผุนกะ เคลียร์ห้องน้ำ หลังนี้ออกนะครับ เรียบร้อยครับห้องน้ำเสียหายไปในพริบตาครับห้องน้ำ ห้องหันก็จะเทพื้นนะครับ นี่ น้ำล้างถ้วยน้ำ ซักเครื่องซักผ้ากับต่อทอเข้ามานี่แหละครับ เดินทอเข้ามาให้ มันนี่นะครับนี่ก็เดินมานี่บัดนี้นี่ก็ออกไปพุ่นออกตรงหน้าครับ ส่วนน้ำฝนนะครับน้ำฝน นี่ มองนี่สิเฮ็ดจังไดครับ
ดินครับผม
เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น
ปูนลาดแล้ววะ
ลาดปูน
ก็อีกครั้งดินหน่อยนะวะ
สโลปมาทางพี่ไปทางพี่
คือบ่เฮ็ดไอ้สโลปเข้าท่อนี่เลย
เป็นล่างน้ำ
เป็นแบบร่องเข้าไป
เป็นร่องน้ำ เฉพาะแถวนี้บ่จ้ะ
หม่องนี้นี่เฉพาะนี่ละน้ำหลังคานี่ทางอื่นมันก็ไหลออกไปพุ่นอยู่แล้วนะทางอื่นแต่ว่าหม่องนี้นี่มันสิมา มันสิย้อนลงไปทางพุ่นแล้วบ่อป้าพุ่นแล้ว
นี่ตัวนี้มานี่อยู่เลยเหรอครับ
ไหลลงนี่ติ
หม่องนี้ให้มันไหลลงนี่นะ
แม่นครับ เอาตัวนี้ออกอันนึง
ครับ
เอาไปอันนึงครับ
ครับ
มันหนีมันไหลลงไปหนีมันเขามาปีก็
เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับ ทางพุ่นอีก น้ำจากห้อง ไอ้ตุ๊กตา ก็สิไหลมาตุ่มมาโฮมกันอยู่หลังห้องน้ำนี่ครับ
ออกไม่ถูก
แมนเพิ่นก็สิเฮ็ดหม่องหันนะครับรับน้ำแล้วก็ลงนี่แล้วก็ออกพุ่นนะครับ ตอนนี้กำลัง วางโครงการนะครับ มื้อนี้ก็มา ขึ้นแผนไว้ครับมื้ออื่น ก็สิมี อิฐหินปูนทรายเข้ามานะครับ มื้อนี้หัวหน้าสร้างบ่ได้สั่งมาให้ครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่แล้วนะครับอันนี้ต้องโทษหัวหน้าสร้างนะครับ ถ้าแม่นมีของเข้ามาแล้วนะครับมื้อนี้ <laughs> แบบนี้ล่ะพี่น้อง บางมื้อสร้างมานี่ได้นั่งถ่าของก็มีเด้ หัวหน้าสร้างนี่จักเพิ่นไปไส ธุรกิจเพิ่นหลายนะครับไปเบิ่งงานจักหม่องใดต่อหม่องใดเนี่ย โทรนำก็บ่รับเด้สำนึงนี่ต้องให้ FC ไปคอมเมนต์ตามเอานะครับ ครับ
คุณที่ลองอย่างนี้พูดกูเนาะเฮ็ดง่ายๆเท่า
เราก็ต้องมาแยกเพื่อนตัวนี้ออก
ขูดลงไปก่อน
เพื่อนตัวนี้ออก
เออเปิดมาหันดิ แยกมาหันออก แยกนี่ออก ต่อมาใส่กัน
เราจะจับลงพอ
พอตัวนี้มันออกไปแล้ว ต้องเบิ่งทางนั้นมันอยู่สูงกันเลย สูงต่ำเดี๋ยวกูเจาะต่อถ้ามันไหลออกมาก็แสดงว่าทางนี้ต่ำกว่า
นี่เจาะนี่เลยดิ เจาะทึ่งเลยเหรอ
จอเทิงบ่ฮอด ท่อมันอยู่ต่ำ
เพราะน้ำเขานี่
น้ำแต่ว่า เว้าถึงชักโครกมันก็อยู่สูงอยู่แล้ว
นี่ครับแต่ทอมันลงมากดิ
ท่อน่าจะอยู่ซ้ำระดับนี่ล่ะระดับพื้นปูนเนี่ย
อยู่ไต่ครับผมบอก
แม่นครับใต้พื้นปูน มันก็บ่เต็มจักเทื่อ มันก็ซึมของมันอยู่ซั่น พี่น้อง เริ่มจะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จากน้ำ เศษอาหารนะครับ น้ำอาบน้ำซักผ้า รวมกันก็เกิด มีหนอนมีแมลงวันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งเริ่ม ที่สีสวยงามขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งครับเป็นการ ลด อัตราการเกิดของแมลงวันนะครับแมลงวันก็สิน้อยลงนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือคอกงัวนะครับอันนั้นก็จะย้ายอยู่ครับ เดือนนี้แหละครับพี่น้องไปปลายเดือนพุ่นละ นี่ เริ่มสวยงามเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่ามีงานรื้อนำนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็น ใส่เวลาอยู่กับการรื้อห้องน้ำนะครับห้องน้ำเก่า ต้องตัดเหล็กต้องทุบปูนต้องสกัดต้อง ตัดนั่นตัดนี่นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะใช้เวลานะครับพี่น้อง หลังจากที่สกัด ตัดเหล็กหลังคาตัด รื้อทุบปูนอย่างเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็มาปรับ พื้นนะครับแล้วก็วาง ระบบท่อนะครับ ไปทีละสเต็ปไปทีละขั้นนะครับแต่ว่า ถือว่า ประสบการณ์นะครับพี่น้องถือว่าประสบการณ์เรื่องพวกนี้นะครับเนาะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดี๋ยวรอติดตามมื้ออื่นครับ จะ เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ รอรับชมครับ มองใด พอแก่เฮาค่อยแก้ที่หลังนะครับ ใดที่มันบ่ลงตัวฮอดหน้าฝนมาเฮาก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่า ฝนตกหนักๆหม้องใดมันระบายบ่ทันเฮาจั่งค่อยมาแก้เพิ่มเติมนะครับตอนนี้คือ น้ำ ทิ้งทั้งหมดนะครับ ล้างจานเครื่องซักผ้าแล้วก็ห้องน้ำนะครับ เคลียร์จุดนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สมิสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ